กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเรียนรู้เรื่องซอฟต์แวร์ การใช้สมาร์ทบอร์ดในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซอฟต์แวร์มหาสนุก
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนิดหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นอ่ะยังไม่บอกกันดีกว่า เราไปตามหาหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยดีกว่าค่ะอ่ะคุณวันนี้คุณครูมีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นด้วยนะคะอ่า เราไปที่ก้อนเมฆก้อนแรกเลยดีกว่า กับก้อนเมฆที่มีชื่อว่าคำนี้ที่ตามหานะคะอ่ะไปดูกันเลยนี่แน่ อ่า นักเรียนนะคะจะเห็นช่องว่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช่องว่างให้นักเรียนทุกคนช่วยกันเติมตัวอักษรลงไปในช่องว่าง ว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง และก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อ่า อ่าว่าไงคะน้องลูกหมี
โอครับ
อ่ามีตัว O หรือมีตัว O แล้วนะคะอ่าต่อไปมีตัวอะไรเอ่ย มีตัวอะไรนะ ใช่ค่ะถูกต้องนะคะ
ตัว W ค่ะ
อืม
A ด้วยค่ะ
อ่าถูกค่ะ มีอะไรอีกอ่า
ตัว E ครับผม
อ่าตัว R อ่ะ มีตัว S หรือเปล่าไม่มีนะคะอ่ามีตัว T หรือเปล่าไม่มี
มีตัว R ด้วยครับครู
อ่า ใช่แล้วค่ะคำที่เราจะได้ก็คือคำว่า ซอฟต์แวร์นะคะไหนเด็กๆช่วยกันอ่านออกเสียงไหมคะคำว่า
ซอฟต์แว ร์
ซอฟต์แว
ซอฟต์แวร์
ร์
อ่าถูกต้องค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่าซอฟต์แวร์นั่นเองนะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าซอฟต์แวร์หรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับ
อ่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าซอฟต์แวร์กันเลยดีกว่าว่าคืออะไร
ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
อ่ะแล้วกลับมาที่หน้าหลักเราก็ไปหา ตามล่าหา ซอฟต์แวร์นะคะ เรารู้แล้วว่าที่เราจะเรียนในวันนี้คือคำว่าซอฟต์แวร์ เราก็จะไปตามล่าหาว่าซอฟต์แวร์คืออะไรนะคะ ไปกันเลย อ่าตามล่าหาความหมายซอฟต์แวร์นะคะเด็กๆเห็นแผ่นป้ายทั้งหมดแปดแผ่นป้ายที่จะมีหมายเลข กำกับอยู่ให้นักเรียนเลือกแผ่นป้ายนะคะว่าจะเลือกแผ่นป้ายไหนซึ่งในหลังแผ่นป้ายนี้จะมีความหมายของคำว่าซอฟต์แวร์ที่เราตามหากันอยู่นั่นเองค่ะอ่าเลือกแผ่นป้ายค่ะ แผ่นไหนดีคะแผ่นไหนเอ่ย แผ่นไหนคะ
สองครับที่หนึ่งไม่ไหว
อ่าสอง สองใช่ไหมคะอ่า อันแน่ยังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่แผ่นนี้เปิดใหม่ แผ่นไหนดีนะ แผ่นไหนเอ่ยแผ่นไหนอีกคะแผ่นไหนอีกคะ
หกครับ
แผ่นที่หกนะคะ อะไรอ่ะยังไม่ใช่นะคะเปิดใหม่ค่ะ แผ่นไหน
ห้า ครับห้าครับครู
แผ่นที่ห้า เย้ เก่งมากเลยค่ะ ความหมายของซอฟต์แวร์ก็อยู่ในแผ่นนี้นี่เองนะคะ ซอฟต์แวร์นะคะอ่ะนักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ
แวร์เป็นชุดคำสั่งหรือ
เป็นชุดคำสั่งหรือ
หรือโปรแกรม
โปรแกรมที่
โปรแกรมที่
ที่กำหนด
กำหนดให้
กำหนดให้
ให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ
คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ
อ่า ซอฟต์แวร์ก็คือ keyword ก็คือคำว่าเป็นชุดคำสั่งโปรแกรม หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น
สองประเภทค่ะ
สองประเภทนั่นเองนะคะอ่ามีอะไรกันบ้างอยากรู้อ่ะคลิกเลยไปดูเลยเอาใหม่อ่าซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบและก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่าดีกว่านะคะว่าซอฟต์แวร์แต่ละอย่าง คืออะไรนะคะ ไปที่อันดับแรกก็คือซอฟต์แวร์ระบบนะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าระบบปฏิบัติการกันไหมคะได้ยินเคยได้ยินกันหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับ
อ่าไม่เคยได้ยินเรามารู้จักกับระบบปฏิบัติการกันก่อน อ่าซอฟต์แวร์ระบบนะคะคืออะไรอ่ะยังไม่บอกค่ะ ใต้แผ่นป้ายนี้นะคะ จะมีความหมายจะเป็นภาพของซอฟต์แวร์ระบบหรือ
แผ่นที่หนึ่งครับ
อ่าอ่ะคุณคุณหรือยังคุณคุณหรือยังใครเคยเห็นหรือยัง
อ๋อ
หนูเคยเห็นเครื่องหมายนี้ค่ะ
อ่า
มันคืออะไรครับครู
นี่ก็คือระบบปฏิบัติการชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ระบบนั่นเองค่ะ ก็คือ Windows ที่เราใช้กันในคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็จะมารู้จักกันว่ามันคืออะไรสรุปให้ดูนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะจะก็จะประกอบไปด้วยสองอย่างก็คือ ระบบปฏิบัติการและก็ตัวแปลภาษานะคะเรามาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อ่านี่นะคะ ความหมายก็คือซอฟต์แวร์ระบบ เป็นโปรแกรมหรือคำสั่งทำหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติงานของคอมพิวเตอร์ หรือส่วนต่างๆคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ตลอดการควบคุมการสื่อสารข้อมูลในระบบเครือข่ายนะคะอ่าเนี่ยแหละค่ะ keyword ก็คือ ก็คือควบคุมการปฏิบัติงานของคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์นะคะ ก็คือเป็นการควบคุมการปฏิบัติงานของฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์นั่นเองนะคะอ่ะ เรารู้จักกับซอฟต์แวร์ระบบกันไปแล้วต่อไป เราไปดูกันว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์คืออะไรนะคะซอฟต์แวร์ประยุกต์คืออะไรมีอะไรบ้างได้มีอะไรบ้างเปิดแผ่นป้ายกันเลยอ่ะเด็กๆแผ่นไหนกันดีคะ โอเคแผ่นที่สี่นะคะ
สี่ครับ
อ่าซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ แต่มีอะไรบ้างนะคุ้นๆหน้ากันหรือยัง อ่าอ่ะนี่นะคะคือซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะเป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ผู้ใช้งานต้องการนะคะมีลักษณะการใช้งานที่หลากหลาย keyword ก็คือทำงานตามที่ผู้ใช้งานต้องการนะคะ นี่ดูเลยค่ะอย่างเช่นโปรแกรมตระกูล Adobe นี่จะเป็นโปรแกรมประเภท ดีไซน์นะคะการออกแบบนะคะเด็กๆหรืออาจจะเป็น Microsoft Office ที่เราใช้พิมพ์งานแต่อาจจะใช้ Microsoft Word นะคะในการพิมพ์งานหรือที่คุณครูใช้ Microsoft PowerPoint ในการ เล่นเกมในวันนี้นั่นเองค่ะก็เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ ไปดูกันดีกว่าดูกันต่อไปดีกว่านะคะ ที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ที่เราได้เรียนกันไปแล้วเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือซอฟต์แวร์
ระบบครับ
ระบบและก็ซอฟต์แวร์
ประยุกต์ครับ
นั่นเองอ่าเก่งมากซอฟต์แวร์เรารู้ความหมายของคำว่าซอฟต์แวร์และก็ แล้วก็ประเภทของซอฟต์แวร์นะคะว่ามีอะไรบ้างคุณครูอยากให้นักเรียนช่วยคุณครูสรุปด้วยค่ะว่าซอฟต์แวร์คืออะไรจากที่เราได้เรียนกันมาซอฟต์แวร์คืออะไรคะ อ่า
ชุดคำสั่งครับ
อ่าชุดคำสั่งนะคะถูกต้องค่ะขอโทษนะคะนักเรียน
เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะคุณครู
อ่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่แล้วค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวคุณครูสรุปให้ฟังนะคะว่าโปรแกรม ซอฟต์แวร์ประยุกต์คืออะไรใช่แล้ว นะคะสรุปแล้วซอฟต์แวร์ก็คือเป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือซอฟต์แวร์ระบบและก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองค่ะก็คือเป็นกระบวนการการทำงานของซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะอันนี้ใครเคยเห็นภาพนี้บ้างเอ่ยโปรแกรมอะไรเอ่ยนี่มีแถบเครื่องมือ มียางลบมีถังสีมีแปรงมีดินสออ่ะคืออะไรเอ่ยเด็กเคยเล่นกันไหม ใช่แล้วค่ะนี่คือโปรแกรม Paint นั่นเองซึ่งเป็นเป็นอะไรคะเป็นซอฟต์แวร์ประเภท
โปรแกรม Paint เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ
ซอฟต์แวร์ ใช่แล้วค่ะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูนิดหน่อยก็ พาเด็กๆมาสนุกกับโลกของซอฟต์แวร์แค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ว่าไงคะน้องลูกหมี
สมาร์ทบอร์ด หรือกระดานอัจฉริยะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนที่มีความทันสมัย เมื่อเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์จะเป็นสื่อการเรียนการสอน เมื่อสัมผัสที่หน้าจอแทนเมาส์หรือแป้นพิมพ์ ก็จะสามารถออกคำสั่งตามที่ต้องการได้เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง มีความละเอียดและการใช้งานที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนของครู และกระตุ้นความสนใจ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของนักเรียน